สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นอยากให้พี่นิวได้ลองแนะนำตัวก่อนนะคะ
ค่ะชื่อนิวนะคะวิชุตาภาคเพียรค่ะ จบการศึกษาวิศวกรรมเคมีจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ แล้วก็ได้ไปเรียนปริญญาบัณฑิตนะคะเพื่อเข้ารับทำงานที่โรงเรียนเอกชนค่ะ แล้วก็ปัจจุบันได้มาเปิดสอนพิเศษเรียนสถาบันของตัวเองค่ะ
ค่ะ จากประสบการณ์ที่พี่นิวเคยได้ไปสอนที่โรงเรียนเอกชนนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาค่ะพี่นิวคิดว่ามีผลกระทบยังไงกับการเรียนการสอนบ้างเหรอคะ
ค่ะก็พอเป็นมีสถานการณ์โควิดเข้ามาใช่ไหมคะก็จากที่เราต้องเรียน onsite ที่โรงเรียนนะคะก็ต้องเปลี่ยนไปเรียนออนไลน์เกือบทั้งหมดเลย ซึ่งผลกระทบก็คือพี่นิวสอนเป็นนักเรียนมปลายเนาะก็อาจจะมีผลกระทบน้อยกว่าที่จะต้องสอนประถมหรือว่านักเรียนมต้นนะคะแต่ถามว่ามีผลกระทบยังไงก็คือสำหรับโรงเรียนเอกชนที่ไปสอนนะคะนักเรียนแต่ละคนนะมีพื้นฐานในการเรียนไม่เท่ากัน คนที่เรียนเก่งแล้วก็มีสมาธิในการเรียนการเรียนออนไลน์เนี่ยก็ไม่เกิดปัญหา แต่ว่านักเรียนบางคนที่แบบไม่มีสมาธิในการเรียนเนี่ยเวลาเป็นออนไลน์เขาก็จะเหมือนไม่ค่อยได้อะไรจากการเรียนเท่าไหร่ถ้าเขาไม่สามารถมีสมาธิในการเรียนโดยตรงกับคอมพิวเตอร์ได้อย่างเงี้ย
แล้วพี่นิวมีวิธีการรับมือในการแก้ไขปัญหาในการเรียนออนไลน์ไหมคะ
ประมาณนี้ ค่ะเท่าที่แก้ได้นะคะก็คือจะต้องถามเป็นตัวต่อตัวถามรายคนสุ่มถามนักเรียนไปค่ะก็จะเป็นสุ่มถามพวกที่มีที่เป็นอะไรเงี้ยที่แบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนหรือว่าเป็นพื้นฐานน้อยๆที่สุดในห้องอะไรเงี้ยค่ะสุ่มถามเขาไปว่าเขาได้ฟังเราอยู่หรือว่าตั้งใจเรียนหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีเป็นแบบทดสอบท้ายคาบให้ทำทันทีเลยไม่ให้มีโอกาสไปแบบไปลอกเพื่อนหรือว่ามีเวลาในการไปหาอะไรเงี้ยคือเป็นการทดสอบว่าในคาบนั้นนะเขาเข้าใจหรือตั้งใจเรียนจริงๆหรือเปล่าประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการรับมืออีกวิธีหนึ่งในเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะคะ ถ้ายังไงพวกเราก็ขอบคุณคุณพี่นิวมากๆเลยนะคะที่ให้ข้อมูลในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องใบบัวแนะนำตัวให้พี่ฟังหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใบบัวอยู่ชั้นป .6/2 ค่ะ
อ๋อ เรียนอยู่โรงเรียนอะไรเหรอคะ
เซนต์ปอนคอนแวนต์
อ๋อค่ะ แล้วเนี่ยสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยหนูได้เรียนในรูปแบบ onsite หรือว่าออนไลน์ค่ะ
ได้เรียนแบบออนไลน์ค่ะ
อ๋อออนไลน์แล้วออนไลน์เนี่ยหนูเรียนเข้าใจไหมคะ
บางครั้งก็ไม่เข้าใจค่ะ
แล้วหนูมีวิธีการรับมือในการแก้ไขปัญหาว่าอะไรเรียนไม่เข้าใจเนี่ยหนูจะมีวิธีการแก้ยังไง
ก็มีเปิดไมค์ถามบ้าง หรือว่าบางคนก็จะไม่กล้า ถามอาจารย์
แล้วถ้าเกิดหนูไม่กล้าถามเนี่ยหนูจะมีวิธีติดต่ออาจารย์ช่องทางไหนบ้างเหรอคะ
ก็ทักไปถามอาจารย์หรือไม่ก็ถามเพื่อนค่ะ
อ๋อแต่ว่าอาจารย์ก็จะแบบอธิบายมาเป็นแบบข้อความใช่ไหมก็ไม่ได้แบบเหมือนกับเรียน
ไม่เป็น
onsite ใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพี่ให้หนูเลือกเนี่ยตอนเนี้ยหนูอยากเรียน onsite หรือว่าเป็นออนไลน์ดีคะ
onsite
เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะว่าถ้าไม่เข้าใจก็จะได้ถามอาจารย์ได้เลย
อ๋อ
แบบตัวต่อตัวเลยใช่ไหมคะเพราะว่าออนไลน์ก็เหมือนเรียนไม่ตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่านักเรียนเข้าใจจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้ามาเรียน onsite ก็ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยก็สามารถยกมือถามอาจารย์ได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะไหนหนูลองยกหัวข้อที่หนูไม่ค่อยเข้าใจมาสักหัวข้อหนึ่งให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมเผื่อพี่จะช่วยสอนหนูได้
เรื่องลมบกกับลมทะเลค่ะ
อ๋อ ลมบกกับลมทะเลค่ะคุณพี่ยิ้มลมบกกับลมทะเลเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะเอาทริคง่ายๆก่อนเลยก็คือลมบกกับลมทะเลเนี่ยมีช่วงเวลาการเกิดที่แตกต่างกันไหมคะ
แตกต่าง
แตกต่างกันแล้ว โอเคอะแล้วไม่เข้าใจเรื่องลมบกลมทะเลใช่ไหมคะไหนลองบอกพี่มาสิว่าลมบกกับลมทะเลเนี่ยมันมีช่วงการเกิดเป็นยังไงบ้าง
ลมทะเลพัดตอนกลางวัน
อ่าแล้วลมบกล่ะคะ
พัดตอนกลางคืน
ถูกต้องพี่จะมีทริคการจำเรื่องลมบกลมทะเลนิดนึงก็คือถ้าเกิดเป็นลมทะเลเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเกิดในช่วงเวลาไหนให้เราท่องว่าตอนกลางวันคนชอบไปนั่งตากลมทะเลโอเคไหมคะส่วนตอนกลางคืนเนี่ยลมบกเนี่ยก็คือคนชอบออกหาปลาเพราะอะไรลูกเพราะว่าลมบกเนี่ยมันจะช่วยพัดให้เรือใบเนี่ยแล่นไปได้ด้วยดีจะได้ไม่ต้องเปลืองพลังการใช้พลังงานเชื้อเพลิงจากการเดินเรือโอเคไหมคะอะแล้วพี่ยิ้มคะเครื่องมือที่ใช้วัดทิศทางลมเนี่ยมันคือเครื่องมืออะไรเหรอคะลองบอกน้องใบบัวหน่อยสิ
อ่า อันแรกนะคะก็จะมีศรลมศรลมก็จะมีอยู่ด้วยกันกี่ทิศคะ อ่ะตามรูปภาพนี้นะคะ
สี่ทิศใช่ไหมคะ
สี่ทิศใช่ไหมคะ
มีทิศ
อ่า เหนือ ใต้แล้วก็ ออก
แล้วก็ตกโอเคไหมคะ
ตกใช่ไหมคะ อันนี้คือเป็นศรลมนะคะ
โอเค
อันที่สองก็จะมีพวก anemometer อันนี้นะคะคล้ายๆกับศรลมแต่ว่าอันนี้จะมีแท่งกี่อันเอ่ยในการบอกทิศสามอันใช่ไหม
โอเค มันจะไว้วัดอัตราเร็วลมเนาะ ขอทวนอีกแป๊บนึงเมื่อกี้เครื่องมือที่ใช้วัดทิศทางของลมชื่อว่าอะไรนะ
ศรลม
อ่าศรลม
ค่ะ แล้วเครื่องมือที่ใช้วัดอัตราเร็วลมชื่อว่าอะไรคะ
แอนิมอมิเตอร์
แอนิมอมิเตอร์โอเคอันนี้ก็เป็นเนื้อหาลมบกลมทะเลคร่าวๆเนาะทีนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่าลมบกกับลมทะเลอะไรเกิดกลางวันอะไรเกิดกลางคืนรู้แล้วเนาะโอเคค่ะงั้นวันนี้เนี่ยพี่ก็ขอจบกิจกรรมเล็กๆน้อยๆไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณน้องใบบัวมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่วัดแจ้งเจริญดอนนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
อ๋อ วันนี้เราก็จะมากวาดใบไม้บนถนนกันนะคะ กวาดให้สะอาดเลย นั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลย โอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือผลงานที่เราได้กวาดใบไม้บนลานถนนเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ ก็อยากให้คุณน้าเนี่ยได้แนะนำตัวก่อนเลยนะคะ
ชื่อโตจ้ะ
ค่ะอ๋อแล้วคุณน้าเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่คะตอนนี้
ทำข้าวหลามจ้ะ
ค่ะแล้วระหว่างทำประกอบอาชีพนี้อยู่เนี่ยคุณน้าพบอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะแบบอย่างเช่นแบบฝนตกจะมีผลกระทบต่อการทำข้าวหลามไหมคะทำให้ข้าวหลามเสียง่ายไหมคะ
ฝนตกเหรอฝนตกไม่ค่อยมีนะปกติข้าวหลามจะไม่ค่อยเสียมันอยู่ได้3 วันนะข้าวหลามอะ
ค่ะแล้วแบบอุปสรรคอย่างอื่นมีบ้างไหมคะแบบที่เคยเจอ
ถ้าเป็นช่วงโควิดอะจะเจอเยอะ
อ๋อค่ะแล้วสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะมีผลกระทบยังไงกับอาชีพของคุณน้าบ้างคะ
ก็พวกแม่ค้าจะไม่ได้ขายข้าวหลามตอนช่วงที่บางทีตลาดปิดอย่างเงี้ยจะไม่ได้ขายก็จะเราก็จะได้ดอกข้าวหลามไปเลย
คือเลิกทำไปก่อนใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ได้แต่ว่าทำน้อยลงกว่าปกติ <laughs> ครึ่งต่อครึ่งเลยอะค่ะ
ทำน้อย ก็คือจะ ลดจำนวนลงในการทำใช่ไหมคะจากที่
ใช่ในการผลิตลดลงเยอะ
ค่ะ วันหนึ่งเนี่ยปกติคุณน้าทำได้ประมาณกี่กระบอกอะคะ
เขาคิดเป็นลิตรอะ
อ๋อ
ลิตรวันหนึ่งก็ได้มาถ้าวันธรรมดาก็ได้ประมาณ30-40 ลิตรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นช่วงโควิดก็จะเหลือประมาณ10 กว่าลิตร อย่างเงี้ยมันจะลดไป
ครึ่งต่อครึ่งเลยใช่ไหม
เยอะใช่ใช่ใช่เกินครึ่งด้วย
แต่ตอนนี้กำลังฟื้นฟูใช่ไหมคะ
อ่าตอนนี้กำลังฟื้นขึ้นมาหน่อยละช่วงที่เราเปิด ประเทศด้วย
ค่ะแล้วตอนนี้ขายแบบได้วันหนึ่งนี่รายได้ตกประมาณเท่าไหร่หรอคะ
ประมาณห้าเพราะว่ามันเป็นเขาเก็บมาเป็นส่วนรวมมาจากของแม่เขาจะเป็นคนคิดเองอ่าคือเก็บทุกอาทิตย์แล้วเขาจะมาให้แม่
อาชีพนี้คือทำเป็นครอบครัว
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตคุณป้าพาไปดูอุปกรณ์ในการทำกระบอกข้าวหลามได้ไหมคะ
กระบอกข้าวหลามก็จะเป็นแบบนี้ค่ะถ้าเป็นช็อตก็จะเป็นแบบนี้มันจะมีหลายไซส์นะคะ
ค่ะ
ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งใช่ใช่ใช่มีสี่ไซส์แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นไม้ยาวกระบอกธรรมดาปกติ
มีหลายๆไซส์เลยใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
จะมีสองแบบ
และไซส์ไหนจะขายได้ดีที่สุดคะที่นิยม
ส่วนมากลูกค้าจะสั่งเป็นข้าวหลามยาว
อ๋อข้าวหลามยาวใช่ไหมคะ
อ่า เป็นพื้นๆจะเป็นข้าวหลามยาว
ค่ะ ขอพาคุณป้าพาไปดูข้าวหลามยาวได้ไหมคะ
วัตถุดิบของมันก็จะมีนะอะไรคะ มันจะไม่เหมือนกันอันนั้นมันจะเป็นเลขช็อตมันจะสั้นอันนี้เป็นข้าวหลามยาวปกติ
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณน้ามากๆนะคะที่ให้พวกเรามาสัมภาษณ์ในการทำกระบอกข้าวหลาม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ